สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอามือนี้ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ สรุปหวยพ่อเซียนนาพู่นะครับ เจ้าของช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ก่อนสิไปเบิ่งหวยกะ เว้าจักหน่อยก่อนนะครับ หวยมีที่มา หวยอาจารย์วัด ป่านะครับ เพิ่นสิเริ่มให้วันที่งวดแรกงวดที่หนึ่งวันที่ มิถุนายนสองห้าหกหกนะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ผมก็สิไปตามมาลงในช่องนี้นะครับ อาจารย์เพิ่นจะให้จักคู่ให้คู่หนึ่งหรือสองคู่ผมก็จะลงอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าที่แน่อาจารย์บอกว่า ให้คู่เดียวนะครับ ก็สิลงอยู่นี่ครับ วันที่ยี่สิบแปด หรือว่าพอเซียนนะผู้จิ ไปมืออื่นวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ได้ เพราะว่า อาจารย์บอกว่าให้มาวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือวันที่ยี่สิบแปดครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดผมว่างนะครับ ผมอาจจะเข้าไปหาอาจารย์นะครับ ถ้าได้มืออื่นผมก็จะมาลงมืออื่นนะครับอ้าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ฝากบอก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งรอเลยนะครับเอาเข้าเรื่องนะครับ มื้อนี้เป็นสรุปหวยของพ่อเซียนนาพู่นะครับอ้าวเบิ้งชุดบนสากลนะครับ ชุดบน พ่อเซียนนาพู่นะครับ หวยหลักหน่วยเก้าชุดนะครับ ได้เจ็ด พ่อเซียนนาพู่ก็มาลงไว้นี่เป็นเด่นเจ็ดนะครับ ตัวเด่น เด่นมาเลยก็คือหลักหน่วยก็คือเก้านะครับ เป็นเลขเก้า หลักสิบ มาได้ทั้งเจ็ดและห้านะครับ หลักร้อยมาได้ทั้งสี่และหนึ่งนะครับ มักตัวใดก็จับใส่ในนี่แหละครับ แต่พอเซียนนะผู้ให้วิ่งบนเจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้านะครับ แล้วก็พอเซียนนะผู้ ให้วิ่งเก้าบน จับคู่นะครับ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า สองตัวนะครับกับหนึ่งห้า ห้าห้าห้าเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าเก้าห้าเจ็ด พอเซียนนะพูดชอบส่วนตัวนะครับ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้านะครับ สองตัวกับ เจ็ดเก้า ห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าครับ อยู่ในนี่แหละครับ หรือว่า เอฟ ซี บ่มักพ่อเซียนนาพู่จับไว้ กับเบิ้งในนี่ครับ จับร่วมเลย อ้าวไปแผ่นที่สองนะครับ ชุดเต็มล่างสิบสองหาง หลักสิบ แปดหกเก้าหลักหน่วยสามสี่ห้าศูนย์ จับเด่นหลักสิบแปดกับหกแต่พ่อเซียนนาพู่ให้วิ่งแปด นะครับวิ่งแปด จับคู่ แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดศูนย์ หกสามหกสี่หกห้าหกศูนย์ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าศูนย์นะครับ เป็นตารางสิบสองหาง อ้าวแคปหน้าจอครับ พ่อเซียนนาพู่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ มาครบล่าง มาครบล่าง แปดศูนย์ สามหนึ่งหกนะครับมาครบล่าง เลขสองหวยสองตัวล่างสิอยู่ในนี่แหละครับ พ่อเซียนนาพู่ก็จับมาให้ แปดศูนย์แปดสามแปดหนึ่งแปดหก ศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์หก สามหนึ่งสามหกหนึ่งหกครับ จับมา แต่ว่า ถ้า เอฟ ซี บ่มักในนี่ ก็จับตัวนี้ก็ได้มักตัวใดนะครับมักแปดสามบ่ แปดศูนย์บ่หรือว่าสามศูนย์บ่ไปจั่งซี้ครับสามแปดหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ พ่อเซียนนาพู่ให้วิ่งแปดล่างครับ ตามคำเรียกร้อง ต้องอธิบายซะก่อนนะครับ ดับตรงล่างสามสิบห้าชุดนะครับ แต่ก่อน พ่อเซียนนาพู่เคยทำสามสิบชุดนะครับ ผ่าน เจ็ดงวดงวดที่แปดบ่ผ่านนะครับ ก็เลยงดไปแล้วก็มี เอฟ ซี บางท่านก็ ขอมาอยู่ แต่ก็คำนวณ เบิ่งเรื่อยๆอยู่อันนี้ก็เข้า ได้ผ่านมาแล้วสองงวดอันนี้งวดที่สามนะครับ ก็ลองลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับถ้าผ่านก็สิเป็นงวดหน้าก็สิเห็นอีก ถ้าบ่ผ่านก็สิคำนวณเบิ่ง ครับ เพราะว่า เลขดับบ่มีในกล่องสลากนะครับ ปิงปองกลมๆครับเอาลงสู่หลักนะครับแต่ว่า พอเซียนนาพู่เฮ็ดมา หวยไม่น่าจะมาตัวที่บ่น่าจะมานะครับ ฟังให้คักนะครับ เอาหลายตัวนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับหลายตัวเอาไว้เบิ้งนะครับ ทางงวดนี้ผ่านงวดหน้าพ่อเซียนนาพู่กะ เสียให้เบิ้งอีกนะครับ สามสิบห้าชุดดับตรงล่างนะครับ ดับตรงล่างหมายความว่า ดับสองหกนี่สิหกสองเนี่ยบ่ดับครับดับตรง เป็นต้น สองสามดับสามสองบ่ดับครับดับตรงล่าง เข้าใจตามนี้นะครับเนาะ อ้าว บทสรุปนะครับนี่คือสรุปสุดท้ายนะครับ ชุดสรุป ของพ่อเซียนนาพู่นะครับ สรุปบนสรุปล่าง ชุดสรุปบนล่าง ไม่มีสี่ชุดนี้ไม่ถูกหวยนะครับรับประกันนะครับ วิ่งบนเก้าวิ่งล่างแปด บน ห้าเก้าเจ็ดเก้า ล่าง แปดสามแปดศูนย์ นะครับ ถามว่ามักในนี่ก็ กลับขึ้นไปเบิง ว่าชุดบนชุดเต็มชุดใด ชุดล่างชุดเต็มชุดใด ครับกะเบิง แต่พอเซียนนาพู่ก็คัดมา สี่หางอันตรายเนี่ยครับ พลาดยากนะครับ ก็ลองเบิงก็ฝากเบิงเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางอันนี้คือสรุปของหวยพ่อเซียนนาพู่นะครับ มืออื่น ก็สิเป็นชุดสรุปคือกันนะครับก็สรุปไปเรื่อยๆเพราะมันใกล้มือแล้วนะครับ สรุปไปแล้วก็มารอเบิ่งว่า เซียนอาจารย์ใดอาจารย์ใดหวยอาจารย์ใดเซียนใดสิเข้านะครับ เพราะ พ่อเซียนนาพู่ก็สิไปติดตาม มาให้เบิ่งในงวดต่อไปนะครับ งวดนี้ก็เอาให้เบิ่งซะก่อน หรือว่าของเจ้าของช่องครับสิหลุดก็ได้สิเข้าก็ได้ครับบ่แน่นอนนะครับ เพราะอันนี้ พ่อเซียนนาพู่ทำมากเพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง เอาท้ายนี่ก็ ขอ เว้าอีกเทื่อนึงนะครับ คือว่า หวยมีที่มา หวยอาจารย์วัดป่านะหวยมีที่มานะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ฝาก เอฟ ซี กดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับ เพราะว่าผมจะเข้าไปวันที่ยี่สิบ แต่ว่าผมจะเข้าไปวันที่ยี่สิบเจ็ด ไปถามเบิ้งนะครับ ว่าอาจารย์มั่นใจส่ำใด ถ้ามั่นใจผมก็จะลงให้วันที่ยี่สิบเจ็ดเลยครับ หรือว่าอาจารย์ว่ารอวันที่ยี่สิบแปดผมก็สิ วันที่ยี่สิบแปดผมก็จะมาลงให้ จะฟ้าวลงให้นะครับ ในกลุ่ม ของ หวยสายบุญพ่อเซียนนาพู่และก็กลุ่ม พ่อเซียนนาพู่นะครับ พ่อเซียนนาพู่มีกลุ่มนะครับสองกลุ่มสามกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มเลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง รอติดตามนะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะครับ เอาท้ายนี่กะพ่อเซียนนาพู่กะ ขอกราบสวัสดีครับ